สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตัวนี้ที่ท่านเห็นอยู่เป็นปั๊ม 11 บาร์นะครับ ตัวนี้ปั๊ม 11 บาร์ขนาด 12 โวลต์นะครับ 100 วัตต์ เราเป็นปั๊ม 11 บาร์นะครับ เราใช้กับหัวพ่นยา ตัวนี้เป็นหัวพ่นน้ำ นะครับ ซึ่งเรา จะพ่นให้ดูนะครับ ความแรง ลงไปถึงท้ายรถเลยนะครับ ตัวนี้เขาแรงขนาด 11 บาร์นะครับ แรงดันน้ำสูง นี่นะครับ แรงดันน้ำสูงทีเดียว ตัวนี้แรงดันน้ำ 11 บาร์นะครับ นี่นะครับ ดันน้ำได้ก็ประมาณ 6 เมตรนะครับ พ่นไปได้ 6 เมตร พ่นไกลได้แค่ 6 เมตรนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองให้ท่านดูนะครับ ตรงนี้ ครับ เราพ่นด้วย ตัวหัวฉีดน้ำ ธรรมดานะครับ ที่เป็นหัวเล็กนะครับ
ที่เดินที่ตลาดนะคะ
เราสามารถพ่นได้ถึง 6 เมตรเลยทีเดียวนะครับ
มีพื้นที่
6-7 เมตรนะครับ ตรงนู้น
นะคะที่ตลาด MRT นะคะเดี๋ยวใครอยากจะเข้าร่วมเวทีที่ขับขี่การกุศลในเป็น
6-7 เมตร
ได้นะคะไปติดต่อที่ตลาดเดิมได้นะคะ
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในการพ่นสูงนะครับ
ที่ประสงค์อยากได้นะคะ
พ่นสูงก็ใช้ได้
จุด ก็
6 เมตรนะครับ
นะคะ หากได้สมัครแล้วเสร็จนะคะ
ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ยัง KTS
เป็นสะดวก
Solar นะครับ
ต้องขอขอบคุณที่
นี้เราก็ทดสอบหัวพ่นน้ำ โดยปั๊มแรงดัน สูงนะครับของเรานะครับ ปั๊ม 12 โวลต์ 11 บาร์นะครับ
ช่วยส่งไปอีกนะคะเดี๋ยวทางเรา สักครู่ค่ะ
ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันนะครับ แล้วก็มีสวิตช์มี pressure switch ด้วยนะครับ นี่เรา ปิดหมุนปิดน้ำนะครับ ปิดน้ำสนิทแล้วนะครับ ปั๊มเขาก็จะทำงานแบบนี้นะครับ แรงดันในสายก็อยู่ประมาณ 11 บาร์นะครับ 11 ถึง 12 บาร์ ซึ่งเป็นแรงดันสูงมากนะครับ สังเกตสายตรงนี้นะครับ ปล่องจะแตกนะครับนี่นะครับ แรงดันสูงเกินนะครับ เกินกว่าที่สายเขาจะทนได้ จริงๆเราไม่ควรใช้สายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะใช้ต้องใช้สายที่มี ต้องเป็นสายตะข่ายแบบนี้นะครับ ถึงจะทนได้ ครับ นี่เราก็ทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำสำหรับ ปั๊มน้ำสำหรับพ่น ดับเพลิงนะครับ ไว้ ให้แก่คนที่ต้องการใช้ในการ รดน้ำต้นไม้หรือใช้ในการดับเพลิง นะครับ อีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ